รถชนท้ายอีกแล้วจ้า 4 คันรวดพังยับไม่เหลือ แบบนี้ประกันจะจ่ายอย่างไรดีคะ เราในฐานะของนายหน้ามืออาชีพเราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ และเราจะได้อธิบายให้กับลูกค้าฟังได้ วันนี้ชาจะขออนุญาตแนะนำให้คุณฟังออกเป็น 3 ส่วนจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้น ส่วนที่ 1 รถของเรา ส่วนที่ 2 คนในรถ ส่วนที่ 3 คู่กรณี คุณจะได้เข้าใจกันง่าย ๆ ดีไหมคะ ส่วนที่ 1 รถของเรา รถของเราจะซ่อมได้ก็ต่อเมื่อคุณทำประกันชั้น 1 2 บวก และก็ชั้น 3 บวก รถของเราถึงจะซ่อมได้นะคะ ส่วนที่ 2 คนในรถไม่ว่าคุณจะทำชั้น 1 2 บวก ชั้น 2 3 บวกเลยชั้น 3 ประกันก็คุ้มครองทั้งสิ้น แต่อย่าลืมนะคะ คุณต้องมีพรบด้วย พรบเบิกของใครเบิกของมันไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ ฉะนั้นชั้นส่วนที่ 2 นี่คนในรถประกันคุ้มครองทั้งสิ้น ส่วนที่ 3 ค่ะ ในเรื่องของรถของคู่กรณี คู่กรณีจะทำชั้น 1 2 บวก 3 บวก หรือชั้น 2 หรือชั้น 3 ก็ได้ประกันก็ตามไปคุ้มครองด้วยกันทั้งสิ้น แต่ใครผิดใครถูกต้องมาดูกันอีกทีว่าใครเป็นฝ่ายประมาทนะคะ ฉะนั้นการที่คุณมีประกันประกันช่วยคุณได้แน่นอน หากวันนี้ประกันคุณไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นคะ หากวันนี้พรบไม่มีคุณจะโดนปรับเท่าไหร่ และหากวันนี้คุณไม่มีใบขับขี่ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะต้องทำอย่างไร เราในฐานะของนายหน้าประกัน เราต้องแนะนำและก็บอกกับลูกค้าได้ เหตุการณ์ไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้แน่นอน แต่ตัวของเราเราจะต้องออกไปลุยแล้วก็บริการให้กับลูกค้า แล้วเชื่อค่ะว่าคุณจะกลายเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพลุยกันต่อไปโชคดีค่ะ